ได้แบบ
อืม
ที่เป็นปีแล้วต่อปีต่อปีต้องต่อขอต่อไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห
แต่ บี ไอ คือไม่มีไม่มี license นะแล้วก็ไม่มี จำกัดการใช้นะครับ ก็คือใช้ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ
อืม
รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่จะโหลดเนี่ยมันต้องไปเด้งไปที่ตัว Windows Store นะครับ Microsoft Store นะครับ นะแล้วก็ทำการติดตั้งจากตรงนี้นะครับ ให้ผมติดตั้งยัง
ดาวน์โหลดฟรี
ตอนนี้มันไม่ยอม
ฮะอ๋อลงใหม่เหรอ เฮ้ยมันไม่มีอ่ะ อ๋ออยู่ไลฟ์
ไม่ฟรีก็ไม่มี demo
อ๋อเครื่องใหม่เครื่องใหม่เครื่องใหม่
แต่มันไม่มี
แต่เขาเพิ่งเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ อืม เดี๋ยวไม่เขาอยากจะ ลงให้ดูเป็นตัวอย่างครับว่าถ้าลงใหม่เนี่ยจะต้องลงแบบนี้
ถ้าลงใหม่เนี่ยเขาจะมีให้ใส่ใส่ Account ของ Microsoft ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดสมัครเนี่ยน่าจะได้เป็น
อืม
at live dot com แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามี Account อยู่ไหมนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกต้องสมัครนะครับ ไปสมัครนะครับ
มันงงแล้วเนี่ยมันไม่มา
ผมก็สมัคร
มันดาวน์โหลดฟรีไม่ใช่เหรอ
ดาวน์โหลดฟรีใช่
ดาวน์โหลดฟรีครับแต่ต้องดาวน์โหลดผ่านไอ้ตัวเนี่ยครับ Microsoft Store นะครับ
อ๋อ Microsoft Store อันนี้ไง
อืม
ครับ
เด้งมาแล้ว
เด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อืม
จะมีให้กด get นะครับ ซึ่งจะกด get
และ
แล้วติดตั้งได้มันต้องใช้ Account ของ
และ
Microsoft นะครับ
เออจำได้ไหมเนี่ย
ก็สมัครก่อนนะครับ ตรงนี้น่าใช้ไม่ได้
สมัครแล้วแต่จำไม่ได้
เอาเอาลองใส่อีเมลแล้วแล้วไม่ยอม
ชีวิต
password อะ
มันมันมาขึ้นอย่างนี้นะ
แค่นี้เหรอ
อ๋อมันกำลัง install อยู่อ๋อโอเคเราต้อง
ไม่ได้แล้วไม่ได้
เดี๋ยวเรา
โอ้โห อินเดียกลายคนเมืองจริง อาจารย์ดู
เหมือนที่ ล้างโถส้วม
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
หลักการ
เมลตัวเอง
password
หลักการแผนที่ของเราอยากรู้ร่างกายเป็นอะไร
เมลตัวเองลืมเหรอ
อะไร
นี่
ใหญ่
B
reset เลยไหม
น้ำอะไรให้แมวกิน
B B แชร์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่
ที่เป็นเยอะมาก
เป็นแล้วเป็นแล้ว
จำรหัสได้แล้ว
ลืม
เออ
สอง
เออใช่ใช่
พิมพ์ออกมาสี่รอบไม่ติดสักรอบเลย
เฮ้ยได้นะ เอาไปทำรหัส
พอกันแล้วเนี่ยรู้แล้วนี่คิดว่าน่าจะ
เออ พอดีเยอะมาก
อันนี้ Gmail เว้ย
เออใช้ได้ใช้ได้
ดูดิ
ลองไปดูสไลด์
ลุงลาวัน
อะไรนะ
ลุงลาวันแคร์
สไลด์อะไร
ลุงลาแคร์เหรอ
เพิ่มเติม
ชื่อตัวเองถูกเนี่ย G L
กลายเป็นนี่
มุ้งรังแควะเนี่ย
น้ำมันให้
เฮ้ย
โอ้
ขอให้ใส่อยู่
ต้องเป็น Hotmail อ่ะ
จากสิ่งที่ส่งไป
กด forget เถอะจริง
ออกมาเป็นอะไร
เมลไม่มีแล้วอยู่
ออกมาเป็น
เออถึงเร็วว่า
ขวดน้ำ
อืมมันก็ไม่มี
ทำไม
at Gmail
อ่ะไม่ได้เอา
พิมพ์คำว่า Hotmail แค่
มุ้งรังไง
พิมพ์แค่คำว่า Hotmail
หลัก
ไม่ได้
แล้ว
การแทนที่ของน้ำ
ไม่ได้ อันนี้ไอ้ที่เป็นกราฟกราฟจะให้ดูกราฟกราฟ
โอ้นี่ได้นะเนี่ย
เนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาดูอันนี้ก่อนโอ้นี่คืออะไรออกมาเป็น
อ๋อปั๊มน้ำเหรอ
ไม่ใช่ปั๊มน้ำที่แมวอยู่แมว
หมดเลย
แมวที่กินแมวกินน้ำ
นี่นี่นี่ ผมพี่ใช้ช่างอัตโนมัติเลย
ไอเดีย จินตนาการของการลองดู
เนาะ
นี่น่า ไม่มีความรู้เลย
ไอ้หนู
มีแต่จินตนาการไม่รู้
อ่ะพอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็กด launch ขึ้นมานะครับ
โอเค
ทำไมเร็วจัง โอ้ icon ใหม่ด้วยไม่เคยใช้เลย
นานมาก
เนี่ย พูดนี้ออกมา
โม้โม้อยู่ไงแล้วก็สอนยังไง ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม
เครื่องใหม่ไง
ชื่อเดิม
แต่ไม่เจ็บ ยัง ยัง
อ่ะโอเคนะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเหมือน sign in ใช่ไหมครับ ก็จริงๆไม่จำเป็นต้อง sign in นะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปแล้วจะได้เป็น หน้าจอประมาณนี้ขึ้นมา ก็ วิธีการใช้งานนะครับ ตัว Power บี ไอ เนี่ยก็เน้นเรื่องของการทำ Data Visualization นะครับ ก็คือจะเป็นการนำข้อมูลเนี่ยมาแสดงนะครับ แสดงผล แสดงภาพหรือว่าแสดงมโนภาพนะครับ ก็ จะไม่ค่อยเน้นเรื่องของการที่จะมา ประมวลผลอะไรเยอะวันนี้นะครับ อาจจะมีบ้างนะ แต่ไม่